Love and care ด้วยรักและห่วงใย
Good Kids เพื่อคุณภาพชีวิตของหนู โดยโรงพยาบาลเด็ก Samitivej ศรีนครินทร์
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวในช่วง Good Kids วันนี้เนี่ยนะคะเราจะใช้เวลาในการที่จะเติมความมั่นใจให้กับคนอื่นบ้างนะคะกับแพทย์หญิงอัญชุลีธีระวงศ์ไพศาลค่ะจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นโรงพยาบาล Samitivej ศรีนครินทร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะมั่นใจอยู่คนเดียวได้ยังไงก็แบ่งปันสิ่งที่ดีให้กับคนที่อยู่ข้างๆบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วตรงนี้ง่ายมากนะคะ แล้วก็คิดว่าทุกคนนี้อยู่กันก็สามารถที่จะเติมความมั่นใจให้กันและกันได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ แต่เราจะดูยังไงอะคะว่าคนที่อยู่รอบข้างเราเขามีความมั่นใจน้อยไปหรือเปล่า
เวลาที่เขาเกิดสถานการณ์หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเขาเนี่ยเราก็สามารถช่วยเติมความมั่นใจให้เขาได้นะ
อืม เราจะช่วยได้ก็ต่อเมื่อเขาต้องการ ให้เราเข้าไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูแลหรือว่าไปเติมเต็ม
ค่ะ ตรงนี้เนี่ยบางทีคงต้องดูสถานการณ์เหมือนกัน
นะคะ
เพราะว่าบางทีก็ต้องเข้าไปให้ถูกจังหวะถูกเวลาเหมือนกัน
จังหวะอืม
จริงๆแล้วเนี่ยทำไม่ยากค่ะ โดยเฉพาะถ้าเรารู้จักมักคุ้นกันใช่ไหมคะ เราก็จะรู้แล้วแหละว่าอ่าจังหวะไหนนะกับคนนี้ที่เราเข้าไปให้กำลังใจเขาได้ใช่ไหมคะ
อืม ถ้าเป็นเพื่อนที่อยู่ด้วยกัน
ค่ะ
นะคะพอจะสังเกตได้ละว่าเพื่อนไม่ค่อยมั่นใจอยากจะช่วยเพื่อน
ค่ะ ทีนี้จะทำยังไงเนี่ยบางทีแบบโอ้โหถ้าเกิดว่าพูดไม่เก่งหรือนึกไม่ออกว่าจะพูดอะไรนะคะแค่ท่าทางก็พอค่ะ
อืม
แค่เข้าไป แสดงความเห็นใจหรือว่าอาจจะจับมือเขาอาจจะโอบเขาอย่างนี้คงต้องดูว่าแบบไหนเหมาะนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราเราแบบรู้จักกันหรืออะไรเราก็จะรู้อะค่ะว่ากับคนนี้เนี่ยควรจะใช้ท่าทางยังไง
ค่ะ
ใช้ท่าทียังไงหรือว่าพูดยังไง
จริงๆแล้วถ้าอย่างนั้นก็คงจะต้องบอกว่าดูให้เหมาะกับสถานการณ์แล้วกัน
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วถ้าหากว่าใจเราค่ะ ใจเราคิดที่อยากจะให้กำลังใจเขาอะค่ะ ถ้าเราจริงใจเนี่ยท่าทางมันจะออกมาเองค่ะ ก็คำพูดมันก็จะตามมาเองค่ะ
อืม คุณหมอว่าการที่เราอยู่ร่วมกันตรงนี้การเติมความมั่นใจให้กับคนที่อยู่รอบข้างเป็นเรื่องสำคัญไหมคะ
ค่ะ เป็นเรื่องสำคัญค่ะนะคะ เพราะว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมค่ะ จริงๆถ้าเราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเนี่ย เราก็ต้องหมั่นเติมใจให้กันนะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ
เห็นไหมคะเรื่องของการเติมความมั่นใจให้กันดูจะเป็นเรื่องที่เราไม่ค่อยได้พูดถึงแต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ควรทำนะคะเพื่อที่เราจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะบนความมั่นใจแบบที่ดีๆค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยนะคะขอบคุณมากเลยสำหรับแพทย์หญิงอัญชุลีธีระวงศ์ไพศาลจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นโรงพยาบาล Samitivej ศรีนครินทร์ค่ะขอบคุณค่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมคะแล้วเดี๋ยวคุณหมอยังจะคุยกับเราในสัปดาห์ต่อๆไปด้วยนะคะทุกเรื่องน่าสนใจทั้งนั้นค่ะตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ
Love and care ด้วยรักและห่วงใย